โอ้โห เช้าวันนี้ดู กาแฟเห็นชัดเลยฮะ ไอ ร้อนแบบนี้ขึ้นเนี่ย บรรยากาศดีฮะเช้านี้ ยี่สิบเอ็ด องศานะฮะ สัตหีบเรา บรรยากาศยามเช้า จิบกาแฟกันหน่อยนะ วันนี้ หมอก ก็ถือว่าไม่ค่อยมีฮะ ไม่ไม่มีเลยแหละ
ช่องจิตในสารพี
มีแต่
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์นะก็ หลังจาก ได้หยุดพักผ่อนไปสองวันนะ ก็เริ่มงานกันใหม่อีกแล้วนะวันนี้ หลายที่ก็ แบบ อากาศแบบหนาวมากๆฮะ ลูกสาวอยู่เชียงรายบอกว่า สิบเอ็ด องศาหนาวมากหนาวจนปวดตัวเลย โอ้ แค่ยี่สิบเอ็ดองศาเรานี่ก็ เนี่ยเย็นแล้วเนี่ย ถ้าสิบเอ็ดองศาจะขนาดไหนล่ะลูก นี่แหละบรรยากาศยามเช้าอะ จิบกาแฟชมสวนนะธรรมชาติที่สวยเห็นไหม ที่นี่เรามีบรรยากาศเนี่ยริมคลองเนี่ย สุดยอดจริง ดอกไม้กำลังงามนะ ต้อนรับหน้าหนาว นี่แหละความขยันของเทพมิตรแหละนะ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ต่างๆ ก็ ถือว่าเป็น บุคคลตัวอย่างนะ น่าเอาเยี่ยงอย่าง คือ ค้นหาความสุขของตัวเองโดยการ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะนั่นก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองนะ นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วก็ยังปลูกใน ไม้ที่กินได้ด้วยนั่นก็คือ กล้วยหอมนะกล้วยหอมทอง ก็ได้ผลผลิต ได้กินได้ขายนะ ยิ่ง ความขยันของแกก็คือ ใช้ ปุ๋ยใบไม้นี่แหละไปขนปุ๋ยใบไม้มาใส่โอ้โห กล้วยงามมากๆแล้วก็อร่อยด้วยหวาน นะ รสชาติดีแล้วก็ลูกโตด้วย แถมขายราคาก็แสนจะถูกฮะ หวีหนึ่ง ขายอยู่ ห้าสิบบาท ซึ่งมีสิบกว่าลูกอ่ะอาจจะคืออย่างต่ำก็คือสิบลูกอ่ะสิบลูกใหญ่ๆ ขนาดก็เท่ากับสองเท่าที่ขายเซเว่นอ่ะคิดดูสิ มันขนาดไหนฮะ ตีว่าลูกละห้าบาทเซเว่นลูกละ แปดบาทเก้าบาทนะ นี่แหละ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ได้แบ่งปันสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ย ให้คนอื่นได้ กินด้วยบางคน ไม่ได้กินก็ได้ชมด้วยเนี่ย หรือว่าแบ่งปันความรู้ แม้กระทั่งหน่อกล้วยนะ ก็ไม่ได้ขายนะ มีคนมาขอแกก็ขุดให้นะ ก็แบ่งปัน นี่แหละ สุดยอดฮะ ยิ่งให้เขายิ่งได้ นั่นคือความสุขนะฮะ เขาทำ มี แบบ คือถามว่าเงินเขาแบบแทบจะไม่ต้องการอะไรมากมายแล้วนะเขาก็ มีเงินเดือนถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ว่าทำไปเนี่ยเขาทำด้วยความสุขนะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรัก สุขภาพก็ดีด้วย นี่แหละเทพมิตรฮะ เนี่ยคุยเรื่องเจ้าของสวน มาดูไม้ที่อยู่ข้างหลังน้าเล็กเนี่ย เนี่ย สับปะรดสี อันนี้ น้าเล็กก็ช่วยปลูกนะก็เห็น ถังน้ำมันเก่ามันผุมันพังแล้ว มันก็กลิ้งโคโลอยู่แถวนี้แหละไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไรก็เลย เอามาเก็บ พวกลูกมะพร้าวพวกอะไรที่มัน แก่ๆมัน ร่วงอยู่แถวนี้มันผุมันพังก็จับโยนโยนโยนใส่นะ สับมั่งนะไม่สับมั่งโยนเข้าไป แล้วก็เอาสับปะรดสีเนี่ย จับยัดลงยัดลงยัดลงนะ ปีแรกก็ไม่ได้ค่อยงามอะไรนักหนาแล้ว อยู่ไปอยู่มาเนี่ยโอ้โหงามเลยเนี่ย ดูฮะ ใบยาวเป็นเม็ดเลย และ อยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นมุมสะพานนะใครไปมาก็มองจะเห็นเลยชัดเจนเนี่ย วิธีการปลูกเลี้ยงแบบง่ายๆนะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรเลย ก็คือเอาสิ่งที่เหลือใช้นะ ก็คือถังน้ำมันเก่านะ มา ตั้งไว้แล้วก็ใส่สับปะรดสีลงไป ก็ปลูกได้ดูงามดี เดี๋ยวไปดูสิว่ามัน ปลูกยังไง นี่ฮะมุมสะพาน เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ ปลูก โชว์สวยงามนะแต่ว่าก็ต้องตัดแต่งใบนิดนึงนะถ้าไม่ตัดแต่งใบมันก็จะ ใบหักใบ ย้วยลงมันก็ไม่สวยนะถ้าเราไม่ตัดแต่ง แต่ว่า ก็สำคัญเหมือนกันเรื่องของหนามนะใครที่ สัมผัสเนี่ยเหมือนใบเลื่อยฮะเนี่ยพวกนี้นะมีหนามเหมือนใบเลื่อยเลย บาด ดีนักแลนะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะถ้ามา ตัดแต่งพวกนี้ ใส่ถุงมือด้วย นี่แหละ สวยงามและสีของเขาเนี่ย โดดเด่นดีมากเลย เพราะว่า ออกโทนสี ส้มนะสีเขียวสีส้ม เพราะพวกนี้เม็ดสีเขาแสดงออกชัดเจนเพราะว่า เข้ากับแสงแดดนะ โดนแสงแดดเนี่ยก็ยิ่งเม็ดสียิ่งออกดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าปลูกในร่ม นะจะออกโทนสีเขียว นะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าปลูกในร่มมันเป็นยังไงนะสีเขียวมันเป็นเขียวแบบไหน นะปลูกเป็นแนวรั้วนะนี่แหละ ปลูกได้ ก็จะได้กันพวก สุนัขกันพวกแมวลอดรั้วมาเนี่ยได้เหมือนกันนะ อ่ะนี่ไปดูที่ปลูกในรั้วเป็นรั้วนี่นี่นี่นะด้านล่าง มันก็จะอยู่ในร่มนะไม่แสงแดดไม่จัด ใบก็จะออกสีเขียวเลย เหมือนสับปะรดเลยเนี่ยมองดูเผินๆเนี่ย เนี่ย ปลูก ตรงกำแพงรั้วเนี่ย สุนัข อะไรไม่รอดมาแน่นอนฮะนะเพราะว่า มัน บาด <laughs> นี่ฮะเนี่ย เนี่ยมันคม กันแม้กระทั่งเจ้าของ ดังนั้นใครจะปลูกอะไรก็ต้องคิดให้ดีนะฮะ เนี่ย ก็สวยดีนะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ปลูกพวกนี้ หน้าฝนเนี่ย พวกนี้มันก็จะกลายเป็น หรือว่า แหล่งเพาะพันธุ์ยุง นะเพราะว่ามันมี ซอกใบนะที่สามารถ เก็บน้ำได้นะ ยุงมาไข่นี่ชอบเหลือเกินนะเนี่ย <coughs> เพราะนั้นเราเลี้ยงพวกนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะ นี่แหละ จิบกาแฟยามเช้า รับแสงแดดแล้วก็ มาชม ไม้ประดับนะที่ปลูกไว้ในสวนของเรานะก็ แบ่งปันความรู้กันนะเผื่อว่าใครสนใจนะอยากจะ ปลูกอยากจะเรียนรู้พวกนี้นะนาเล็กก็แบ่งปันให้นะ ส่วนใครรู้แล้วก็ มาจิบกาแฟด้วยกันนะ อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้นาเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ